มันก็หลักการอะไรครับ หลักการนี้เลยครับ วันเนี้ยเราทุกคนนะอยู่จุดเนี้ยทุกคน เราอยู่จุดนี้ทุกคนนะครับ เราต้องซ้อมอะซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันจนเราผ่านสิ่งที่เรียกว่ากฎ10,000 ชั่วโมงให้ได้ ทุกวงการครับ 90% เนี่ยไม่สำเร็จอยู่แล้ว เห็นที่เขาไปลง 200,000 ไหมเชื่อไหมครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยมันสำเร็จอยู่แล้วแหละ ส่วนใหญ่ 90% น่ะไม่สำเร็จ การเทรดการลงทุน การวิ่งเหมือนกัน แต่ถ้าวันเนี้ยคุณไม่เข้าใจภาพนี้นะ แล้วพอคุณเจอปัญหาปั๊บคุณเลิกเลย ใครมาบอกว่าเฮ้ยคุณมาทำสิ่งนี้ดิ อันนี้ง่ายกว่า คุณก็เปลี่ยน พอคุณทำไปปั๊บโอ้โหมีความฝันมีเป้าหมายแล้ว คุณก็เจอปัญหาอยู่ดีอ่ะ เข้าใจคำว่าความสำเร็จไหมมันมีเรื่องของการแข่งขันครับ คุณอยากเป็นนักร้อง แล้วคุณไม่อยากแข่งกับใครได้เหรอ คุณจะรวยคุณจะสำเร็จในวงการการร้องเพลงเนี่ย คุณต้องร้องแล้วนักร้องทุกคนให้ตายเข้าใจไหมคุณต้องเสียงดีแค่ไหนอ่ะ คุณต้องซ้อมแค่ไหนอ่ะใช่ไหมผมต้องการเป็นที่หนึ่งในการวิ่งอ่ะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ฟลุกนะครับ แล้วผมจะกลับไปเรื่องสมองนะ สมองผมอะยอมแพ้ตลอดเวลาครับ ในขณะที่ผมวิ่ง ในขณะที่ผมแบบกำลังทำสถิติอะไรบางอย่างแล้วแบบคือหัวใจมันเต้นแบบ180 190อะสมองบอกมึงยอมเหอะแล้วหาข้ออ้างซะ วันนี้กูไม่ได้เอาเจลมา <laughs> แต่ใจเข้าใจปะใจบอกว่ากูไม่ยอมแพ้ ถ้ากูยอมแพ้กูกระจอกแน่ กูต้องเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็น รู้ไหมว่าทำไมคนถึงติดตามผมเยอะขนาดนี้ นี่ผมเพิ่งสร้างมาปีเดียวนะครับ ตั้งแต่ต้นปี จริงๆผมมีอีก2เพจเนาะ แต่เพจผมโดนจำกัดโฆษณา เพราะว่าเวลาที่ผมทำอะไรอ่ะ ผมจะบอกทุกคนเลยว่าผมจะทำสิ่งนี้ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วผมจะล้มให้ดู แล้วผมก็จะทำจนกว่าผมจะสำเร็จให้ทุกคนได้เห็น คนก็เลยชอบผมจำที่พี่วิ่งมาแรกได้ปะเชื่อปะมีพี่ที่บางคนวิ่งมาราธอนอยู่แล้วอ่ะเขายังไม่เชื่อผมเลย เขายังอมยิ้มใส่ผมเลยว่าจะทำได้จริงเหรอ จริงๆผมพูดนะ 7 เดือนผมจะไปวิ่งมาราธอนให้ได้ ครั้งแรกสนามที่ยากที่สุดในประเทศไทยมีพี่คนหนึ่งอมยิ้มใส่ผมเลย เป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อเพราะเขาวิ่งมาก่อน ปรากฏว่าครั้งแรกผมวิ่งลากูน่านะครับ คือทางขึ้นอย่างนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมทำได้ ผมบอกเขานะว่าอะไรไหมครั้งต่อไปเนี่ยผมจะวิ่ง 3 ชั่วโมงครึ่ง เขาก็อมยิ้มอีกนะ เขาไม่เชื่อว่าผมจะลด 3 ชั่วโมงครึ่ง แต่พอผมทำได้ 3 ชั่วโมง 22 ผมมาเจอพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง ผมบอกว่าอะไรป่ะ พี่ครั้งต่อไปผมจะเอา3 ชั่วโมง โค้ชทำได้ครับ เห็นไหมผมเปลี่ยนความคิดคนเนี่ย คือไม่ใช่แค่การเทรดการลงทุนนะ คือก่อนที่คุณจะสำเร็จเนี่ย คุณต้องเจอความล้มเหลวก่อน จำได้ไหมที่ผมบอกว่า ถ้าคุณจะสำเร็จเนี่ย คุณต้องมีคู่แข่ง ไม่มีคู่แข่งจะสำเร็จยังไงอะใช่ไหมเราแข่งขันคนเลยถึงดูเราไงครับอ่ะทีนี้วันเนี้ยถ้าคุณไปเริ่มกับสิ่งใหม่ คุณก็ไปเริ่มใหม่อยู่ดีใช่ไหมถ้าคุณล้มเหลวแล้วคุณไม่เข้าใจว่ามันกำลังอยู่ในกระบวนการของความสำเร็จเนี่ยไม่เข้าใจภาพเนี่ยคุณก็จะไปเริ่มใหม่ แล้วคุณก็ไปอยู่ฐานล่างใหม่พอเปลี่ยนอีกก็ไปอยู่ฐานล่างใหม่ เปลี่ยนอีกอาชีพหนึ่งก็ไปอยู่คำถามคือแล้วเมื่อไหร่คุณจะเป็น the best ครับ เมื่อไหร่คุณจะไปอยู่กลุ่มนี้นี่ ใช่ไหมแปลว่าถ้าจะทำอะไรนะ เราต้องเคลียร์ก่อนว่าเราจะเอากับมันจริงๆ